สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ป๊อบอาย Channel นะครับ วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ วันนี้วิ่งดินเหมือนเดิมครับ วันนี้วิ่งอยู่2คันครับ อีกคันหนึ่งไม่ว่างครับวันนี้ งานเหมาครับงานเหมา มาดูทีมงานเราใส่ดินนะครับ รถเล็กขนาดนี้จะ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าความเร็วความแรงนี่ ต้องยอมรับเขาครับ ทีมงานเราไม่มีคนขับครับ ตักใครตักมันครับ ใครอยากใส่เท่าไหร่ใส่ครับไม่ได้ว่ากันครับ ไม่ได้ว่าคันไหนใส่เยอะใส่น้อยครับ เพราะว่าเหมาด้วยกันครับ ครอบครัวครับ ทีมงานครอบครัว อยู่แบบพี่แบบน้องครับ ขาดทุนก็ขาดด้วยกันครับ ได้กำไรก็ได้ด้วยกันครับ ทีมงานนี้เล่นแต่รถห้างครับมีรถผมครับรถประกอบคันเดียวครับในทีมงานครับ ไม่มีตังค์ไปซื้อรถห้างครับ เราก็เลยเล่นรถประกอบครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับนี่คันนี้ก็ 6-7 ปีแล้วครับนี่190คันนี้ครับ หมดงวดแล้วครับ รถเสียแจ็คครับ